สวัสดีครับเพื่อนรัก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะจ๊ะ รู้เรื่อง สวัสดีครับเพื่อน ผมจะมาปลูกต้นไม้ต้นนี้นะ แล้วก็คำสั่งทั้งหมด
Wow.
แล้วก็จะหาเมล็ดพันธุ์เลย โดยเจ้าคอยาว โอเค เพื่อมีเพื่อนๆอยากรู้ไงว่ามันจับยังไงนะ ผมก็จะใช้เป็นคิบเบิลน้ำเงินนะเพื่อนนะ
Yes!
ในการจับ ซึ่งมันจะไวนะ เจ้าตัวนี้ก็เวลสูงเอาเรื่องนะเพื่อนนะ ถ้าใช้เบอร์รี่อ่ะ
Wow.
เป็นชาติ กว่าจะได้ โอเค จับน้องก็ง่ายนะ ถึงน้องจะตื่นยังไง เราก็จับได้อยู่ดีนะ
Yes!
เพราะว่าน้องไม่เป็นอันตรายนะ สำหรับเพื่อนๆ ที่รำคาญนะ ที่มันสั่นสะเทือนแบบนี้นะ เดี๋ยวผมมาบอกวิธีการปิดนะเพื่อน
Hmm?
Okay.
ก็เข้าตามผมเลยนะ อันนี้เลย แล้วก็เลื่อนมาซ้ายสุด เออ ปิดไปเลย ถ้าใครรำคาญนะ เห็นปะ มันก็จะไม่สั่นสะเทือนนะ
Yes!
เอ้ย เฮ้ย อย่านะ ทีเล็ก ผมตั้งให้มันโจมตีทุกตัวไง เออ จะฟาร์มเวล แต่ตัวนี้พ่อขอนะ ไอ้หนู โอเค แน่แน่จะเลี้ยวกลับไปกัดนะ โอเค โอ้ย น่ารำคาญนะ อันนี้ผมได้เปลี่ยนคำสั่งไปแล้วนะเพื่อนนะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะเพื่อน น้องจะไม่โจมตีเรานะ ถึงเราจับได้แล้วเราก็ไม่สามารถเอาน้องไปโจมตีตัวไหนได้นะ น้องงัดเป็นอย่างเดียวนะเพื่อน แถมงัดนี่ไม่มี damage อะไรเลยนะ คือเป็นตัวฟาร์มอย่างเดียวเลยเพื่อน ใช้สำหรับฟาร์มนะ
Yes!
แต่น้องวิ่งเร็วมากเพื่อน ถือว่าวิ่งเร็วจัดเลยแหละ เออ ตัวนี้ก็ไม่ต้องรอให้สงบนะเพื่อน คือเรา tame ได้เลย เราก็วิ่งวนๆสักหน่อยนะ เออ แล้วก็ไป tame ได้เลยนะ ปืบ เห็นไหม ถึงจะตื่นยังไงก็ tame ได้นะ เออ ก็ถือว่าดี
Wow.
โอเค น้องเห็นปะวะ เอาเห็นนะ เห็นอยู่ เห็นอยู่ ก็วิ่งไปวิ่งมาแถวนี้แหละเพื่อนนะ ก็วิ่งไปวิ่งมาแถวนี้แหละ
What?
แล้วก็มุดเข้าไป โอเค ก็ได้แล้ว จับง่าย จับง่าย แต่ถ้าใช้เบอร์รี่นี่ เป็นชาติเพื่อน มึงโดนงัดตาย ใช้เป็น kibble น้ำเงินดีกว่านะ น้องจะกิน kibble น้ำเงิน
Yes!
มากที่สุด เออ โอเค ก็วิ่งจุกนะ จุก <laughs> ตัวใหญ่เถอะทะ จุกดิ เป็นไง กระจุกใต้ขานะ โอเค ก็ได้แล้วนะเพื่อนนะ
Wow.
ก็ประมาณนี้วิธีการจับนะเพื่อน เพื่อเป็นแนวทาง เออ เพื่อจะเอาไปใช้ฟาร์ม ป่ะ มา เดี๋ยวมาหาเมล็ดพันธุ์กันเลย โอเค ก็หาได้ตามหญ้าแบบนี้นะเพื่อน
Wow.
ที่ป่าดิบชื้น โอเคนะ ไอ้เจ้าหญ้าพวกนี้มันก็จะมีพวกดอกไม้ rare flower แล้วก็เมล็ดพันธุ์ ไอ้พืชที่มันยิงได้อะเออ
Yes!
คือเราต้องการไอ้พืชนั่นน่ะ เออ ต้องการเมล็ดมัน น้องตัวนี้ก็ฟาร์มได้ดีเลยเพื่อน ก็เอาหน้างัดไปนะ
หืม
เอาหน้างัดไป ก็ได้ดอกไม้เยอะนะ งัดไปเลย ปื๊บ ก็ถือว่าเยอะเลย นี่นะ ดอกไม้ก็ได้อยู่ ก็ดีกว่าใช้มือเพื่อน อย่าเอาไปต่อสู้นะ น้องมันงัดได้อย่างเดียวนะเพื่อนนะ เออ งัดแล้วก็วิ่งหนีได้อยู่
What?
ถ้าไปสู้นี่ไม่ได้นะ เพราะว่ามันมี skill เดียว skill งัด โอเคนะ ก็มาที่ต้นไม้นะเพื่อน ต้นไม้ก็จะให้เห็ดนะ เออ จะให้เห็ดส้มนะ
Wow.
เฉพาะต้นไม้ในพื้นที่แบบนี้เท่านั้นนะเพื่อน ในป่าดิบชื้นเนี่ย ไอ้ที่ยุงมันอยู่อ่ะ เออ ป่าที่ยุงมันอยู่อ่ะ
Okay.
ต้นไม้ก็จะให้เห็ด เออ ไอเห็ดสีส้ม ส่วนพุ่มหญ้าก็จะให้เป็นพวกดอกไม้ rare flower แล้วก็เมล็ดพันธุ์ โอเคนะจ๊ะ มาอยู่กันที่บ้านนะเพื่อนนะ ก็ในการปลูกนะเพื่อน ก็ต้องเป็นแปลงขนาดใหญ่
Wow.
โอเค เวลสามสิบหกนะ จะเป็นแปลงผักขนาดใหญ่นะ อย่าไปปลูกแปลงเล็กนะเพื่อนนะ มันปลูกไม่ได้นะ
No!
โอเค ก็เดินระบบน้ำเดินอะไรให้เรียบร้อยนะเพื่อน เดี๋ยววางแปลงเลย จะวางบนพื้นธรรมดาก็ได้นะ หรือจะวางบนพื้น partition ก็ได้ เพื่อความสวย ก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะ ผมก็จะวางบน partition จะวางงี้ก็ได้ แต่ผมจะวางบนนี้ เพราะว่ามันแลเสมอดี
Wow.
โอเค ก็ดูด้วยนะ ว่าน้ำเข้าหรือยังนะ เออ หกร้อยทับหกร้อย เออ เข้าแล้วนะ เราก็ใส่เมล็ดพันธุ์ไป แล้วก็ไปเอาขี้หรือปุ๋ยก็ได้ ถ้าปุ๋ยมันก็จะอยู่นาน ขี้มันก็อยู่แป๊บเดียว
Yes!
ตอนนี้ผมเจอขี้ไง เอาขี้ก่อนเลย ก็ยัดเข้าไปนะเพื่อนนะ ก็ใช้เวลาโตค่อนข้างที่จะนานนะเพื่อนนะ เออ เดี๋ยวคงต้องตัดไปตอนโต มันน่าจะสองวันในเกมอ่ะ เออ
What?
ป่ะ มา ตอนนี้น้องโตแล้ว สังเกตง่ายๆนะ ถ้าพร้อมใช้งาน น้องจะมีง่อนแบบนี้นะ
Wow.
แกว่งไปแกว่งมา นี่ อันนี้เขาเรียกว่าโตเต็มวัย มันจะมีอยู่สามช่วงนะเพื่อนนะ ก็ช่วงเล็ก แล้วก็ช่วงกลาง และอันนี้ก็เต็มวัย ก็ประมาณนี้
Okay.
มา เดี๋ยวมาดูคำสั่งกัน ก็กดตามผมเลย นี่นะ อันนี้จะเป็นระยะนะ ที่ผมชี้ไว้ให้เนี่ย โอเค มาเริ่มที่อันแรกนะ อันนี้ก็จะไกล อันนี้จะปานกลางนะ ระยะยิง อันนี้ก็จะใกล้มากๆ เออ ระยะยิงก็จะอยู่ใกล้ ก็ตามนี้นะ มา อีกคำสั่งหนึ่งนะเพื่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งการยิง สำหรับคำสั่งพวกนี้นะ มันก็จะเน้นไปทางโหมดออนไลน์นะเพื่อนนะ
What?
อันนี้ก็จะยิงสัตว์เลี้ยงเท่านั้น หมายถึงสัตว์เลี้ยงของฝั่งตรงข้ามนะ ออนไลน์ อันนี้โหมดออนไลน์ อันนี้ก็จะยิงผู้เล่นที่ขี่สัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะ เออ คือขี่สัตว์นี่โดนยิงแน่นอน ออนไลน์เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ป่าทั่วไปนะเพื่อน ที่เดินเล่นกันนะเออ ที่ยังไม่ได้จับอ่ะ อันนี้คือสัตว์ป่าทั่วไป เท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นผู้เล่นนะ คือสัตว์เลี้ยง คือจะไม่ยิงเลย จะยิงแค่ผู้เล่นเท่านั้น สัตว์เลี้ยงจะไม่ยิง อันนี้ก็ออนไลน์เหมือนกันนะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นผู้เล่น แล้วก็สัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะ คือสัตว์ป่าทั่วไปก็จะไม่ยิง จะเน้นเป็นผู้เล่นแล้วก็สัตว์เลี้ยง ที่พูดมามันก็จะเป็นโหมดออนไลน์นะ สำหรับอันนี้ก็จะยิงทุกอย่างที่เข้ามานะเพื่อนนะ จะเป็นสัตว์ป่าผู้เล่นสัตว์เลี้ยงคือยิงหมด คือผมก็จะปรับอันนี้ไว้นะ เออ คือยิงทุกอย่าง คือในโหมดออฟไลน์ก็จะยิงหมดเลย ก็คือยิงปลายิงนก ยิงสัตว์เลี้ยงทุกอย่าง
Wow.
ก็คือตั้งค่าอันนี้ไว้นะเพื่อนนะ ถึงจะเปิดการใช้งาน โอเคนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมเอากอริลล่านะ เอากอริลล่ามาลองของหน่อยดิ มา มาสิ ต่อย ปับ โอเค มาแล้ว เดี๋ยวลองดูว่ามันจะแรงไหมเพื่อนนะ ปับ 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 เป็นไง อันนี้ผมก็ตั้งค่ายิงทุกอย่างไว้นะ คือมันมาตอนแรกนี่มันจะไม่ยิงอะไรเลยนะ เพื่อนต้องเปิดนะ เออ เปิดคำสั่งนะ
オッケー。
เปิดคำสั่งยิงให้น้อง รู้เรื่องนะเพื่อนนะ ถ้าดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูก็ได้นะ เออ สำหรับโหมดออฟไลน์ก็เปิดไปเหอะทุกอย่างเพื่อน ถ้าโหมดออนไลน์นะ เพื่อนก็ต้องมาปิดนะเพื่อน ไม่งั้นมันจะยิงพวกเดียวกันเองด้วย ก็ระวังไว้ด้วยนะ ก็ตามนี้ เดี๋ยวดูก่อน มันจะยิงแรงไหม ก็ถือว่าแรงมากนะ พาราเซอร์ตัวนี้เวลร้อยสี่ห้านะเพื่อนนะ ก็ยิงหลับนะ ใช้ได้เลย ก็ถือว่าแรงนะ มีไว้สักสามต้นนี่เอาเรื่องเลยนะ เออ จุดละสามต้นนะเพื่อนนะ มา เดี๋ยวมาลองกับเจ้าป่าดิ
Wow.
คือจะเอาต้นไม้ผมลงเปล่า เออ ก็ในการยิงของน้องนะ ของต้นไม้เราเนี่ย มันก็จะเพิ่มสโลว์นะ
หืม
เออ สโลว์นะ ก็คือกว่าจะถึงต้นไม้เราก็น่าจะตายก่อนนั่นไง ตายก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ ก็เรียบร้อยนะ ก็ถือว่าแรง ก็หนึ่งจุดก็ตั้งไว้สักสามต้นนะ ก็ถือว่าดีเลย เออ มันก็อาจจะโตช้าหน่อยนะเพื่อนนะ ก็ใจเย็นๆ
オッケー。
เออ มันอาจจะโตช้าสักนิดนึง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ กดกระดิ่งไว้ด้วย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะเพื่อนนะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะจ๊ะ